จารย์ได้ประกาศศาสนธรรม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์สุขุสุคนค่ะ
ได้เผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะมื้อนี้ปุ๋ยพามา วัดอุดรมงคลค่ะบ้านนาปะแซงเนาะค่ะตำบลนาปะแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง
เพื่อให้หมู่เฮานี่ได้ ออกตนญาติโยมได้ใส่บาตร
ค่ะซึ่งเป็นบุญปริวาสกรรมค่ะทาง
ได้รับฟัง
นี่ก็เป็นพื้นที่ด้านหลังนะคะพระคุณเจ้าแล้วก็ญาติโกโหติกาเนาะ
คำจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นมากล่าวก็ดีมาเทศก็ดีมาแสดงก็ดี
ญาติสนิทมิตรสหายเอ่อชาวบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะบ่ว่าสิเป็นบ้านนาปะแซงแล้วก็พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงมันคำยานางบ้านโคกพระ
หมู่เฮาก็สิได้นำน้อมนำไปประพฤติไปปฏิบัติ
เบิร์ดสุขุสุคนค่ะทางตำบลนาปะแซงค่ะแล้วก็ตำบลใกล้เคียงมันก็มาคือกันค่ะมาร่วมทำบุญ
ได้มากได้น้อย ได้ซ้ำใดนั่นแล้วแต่หมู่เฮาจะไปประพฤติเอง
อ่าในการเข้าปริวาสกรรมครั้งนี้ค่ะพี่น้อง
ไปปฏิบัติเอง
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยกับสิพาพี่น้องเฮา
เพิ่นก็เป็นตาผู้ชี้แนวทางให้เป็นตาห่อข้าวต้มลงเลิศแต่หมู่ป่า
มาชมกันนะคะว่ามีผู้ใดแน่ค่ะ
บัดนี้แล้ววัดที่เป็นกำพร้าบ่มีพระมานอนอ่อนซ่อนแต่ท่าโยกสิไรงัวมาเลี้ยง
ค่ะมาชมบรรยากาศค่ะ
ได้ยินเสียง
สวัสดีค่ะ
กองวันเพ็ญสิบห้าค่ำนี่ก็ดีใจเด้หมู่เฮาวันพระวันศีลตัวมันนี่
สวัสดี แม่ครัวค่ะเพิ่นกำลังเตรียมของหวาน
ขันออกพรรษมพรรษาไปแล้วครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์นี้
<laughs> ค่ะ
เพิ่นก็ไปจาริกแสวงบุญเข้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรม
อืมค่ะขนม
ผู้ที่เพิ่นลางานมาบวชมาอุปสมบทมีกิจการงานธุระเพิ่นก็ซื้อขาลาเพศออกไป
ค่ะตัวนี้ เป็นผลไม้ค่ะ
ไปประกอบสัมมาอาชีพของเพิ่น จังว่าบอมกะสิเหลือแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นรุ่นเก่า
มีแคนตาลูปบักนัดข้าวโพดค่ะอาหารตามฤดูกาล ค่ะ มีข้าวเม่าพร้อม
ไปหลายวัดเห็นแต่หลวงปู่หลวงตา
ค่ะหลาย หลายอย่างหลายอันหลายแนวเนาะค่ะ
กับพระพุทธรูป ว่าวัด ขั้นมีองค์เดียวก็พอได้เงียวสวัสดิ์ไม่ใหญ่เอ้ยขั้นมีสององค์ก็พอได้ปรงอาบัติ
ค่ะเดี๋ยวปุ๋ยกสิพาเบิ่งนะคะพี่น้อง
ขั้นมีสามองค์ก็พอได้ลงหน่วยกันนั่นแหละ
อันนี้ของคาวค่ะ แนวอยากแนวกินบ่อืดพี่น้อง
อย่างว่าคู่มือมันก็เบิดไปนำศาสนานับมือสวยขั้นกระบวยนับมือซื่อสู้มือสาวนับมือดื้อตีอยู่เสบันเน่ง คู่มือมันหายากอยู่ได้ดอก คือสีปอดปอด
นี่ค่ะเพิ่นก็เอาผ้าแยงกันไว้เนาะ
ระวังเด้อครูบาอาจารย์ก็ได้ อย่าหลงน้ำเขาเลยให้ทาน
ค่ะบรรยากาศนะคะ <laughs>
อันนี้ คือการจังว่าเฮามาร่วมกัน
สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้ด้วยค่ะ
เอาบุญนำพ่อแม่ครูครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประพฤติวัดปฏิบัติทานได้ฟัง
<laughs> บ่เป็นหยังค่ะงามอยู่งามอยู่
พอได้ตัวหมู่เจ้ามา คันคอยบ่เว้าหมู่เจ้าก็บ่มา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ไผดอกบ่ได้ฟังนิทาน
อุ้ยคือเป็นตะพูงามๆแต่เนาะ <laughs> มีแต่ผู้ใจบุญเนาะค่ะมื้อนี้
คันเป็นนิทาน จักมันเป็นจริงหรือบ่จริงเดี๋ยวมันทำตัวมาตัวไปคือกันละ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เป็น
<laughs> สวัสดีค่ะ
เรื่องปรำปราเรื่องนั้นเรื่องนี้อาตมาก็สิเอามาเว้าให้ฟัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นความรู้
ค่ะพี่น้องเฮากำลัง
เติมปัญญาหมู่เจ้า
นั่งเรียงรายนะคะ สวยงามค่ะ
ให้หมู่เจ้าได้ฮู้
อีพ่ออีแม่ค่ะบรรยากาศอาจสิจืดแหน่จักหน่อยเนาะแม่เนาะบ่เป็นหยังค่ะ
เอานักเทศนาแล้วบ่ อาปัญญาดำเนินพิธีการเด้ออาตมาก็สิยุติไว้เพียงส่ำนี้ มาไปจุดธูปจุดเทียน
อ่ามาเริ่มพิธีเนาะเพราะว่า ฝนมันจะเพิ่มไว้
ค่ะก็เป็นบรรยากาศ
กันพร้อมแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญ นายกเทศมนตรีเป็นเจ้าภาพแทนจุดธูปเทียน ก็คือ
สำหรับมื้อนี้เจ้าภาพหกสิบแปดแม่เสลียงตาโลด นายสมเกียรติวงศาสารนสขวัญจิตโพธดิน นายสมานนางนิรมนมามะแม่วิไลยิ่งยงแม่คำผลศรีคำแท้
นี่ค่ะ
อุทิศให้หลวงปู่แดงศรีคำแท้แม่พ่อสมบูรณ์แม่พุทธาตาโลด
ค่ะบรรยากาศพี่น้อง
พ่อนอกโพธลิน แม่ทวินโพธลิน พ่อระยัดกสมหมายพ่อปู่ผลยาบุญมีพ่อสวัสดิ์โพธลิน ปู่คุยยาลิ้นทองยาวันนาวงศาสาร นายกิตติเดชนอดต่อยอดกิ่งกำมลวงศาสาร พ่อพันก่อนทอง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสนิโรชันติ เตสังโฆปัสสโมสุโข อนิจจวัตสังขารังอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสสโมสุโข สัพเพ
เก้าลูกกับงานอวมงคลกับแปดสี่ลูกไปสิ งานมงคลกับเจ็ดกับห้ากับเก้าสิคิดกันไป เต ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาคารัง เอวเม
วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา ม มะณิโชติระโส ยะถา
กุศลงานกับคนปฏิบัติธรรมเฮา ก็ได้หรอ ที่มันจะหาหมื่น สี่หมื่นปีหน้าจะหาหาหมื่น อาสาธุน้ำเพิ่นเนาะ ขอบคุณขอบคุณ คณะทีมบริหารนะ นายกเนาะ หัวหน้า คนซอยผู้พี่ผู้เดียวล่ะ เป็นผู้คน กับคนปฏิบัติธรรม
ได้ละคือก่อย
นะครับก็ ย่างไปเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อ นะครับย่างไปเรื่อยๆบ่ได้เฮ็ดสองแถวเด้อ นะครับเฮ็ดแถวเดียว
ค่ะกำลังเรียงแถว
มันลำบากครูบาอาจารย์ห้องหอกซ้ายหอกขวา
รอใส่บาตรค่ะ อันนี้กองอำนวยการค่ะ
นะครับไปเป็นเฮ็ดแถวเดียว นะครับเฮาใส่บาตรใส่พกเป็นโอกาสดีที่ท่อง ของพี่น้องเฮาชาวพุทธนะครับ ที่ได้ใส่บาตร พระเดชพระคุณท่านนะครับออกมาบิณฑบาตเป็นร้อยกว่ารูปพี่น้อง จิตเท่าจิตเดียวได้ใส่บาตรในคณะสงฆ์หมู่ใหญ่
ฮะ ว่าจะไปรอค่ะ
นะครับพี่น้อง
อ๋อ
นะครับจำเอาเด้อ
รอไปแต่ไปแต่มือพุ่นค่ะ
เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาเด้อไม่หลายไม่สบายนะครับ
ว่านมื้อก่อน
พี่น้องมา
สวัสดีค่ะ
มาตักมาแจกเอานะครับก็คืออาจารย์เป็นเทศประกาศเสนอให้ฟัง
ยังงามคือเก่าเนาะแม่เนาะ ฮะ
นะครับ
โอ้ ค่ะ
เวลาย่างไปเรื่อยพี่น้องย่างไปเรื่อย
ดีค่ะ
พี่น้องหลายอย่างหลายอย่างมาก
ค่ะอุ๊ยขอบคุณค่ะ
ที่บริจาคไข่ปลาอาหารของบริจาคที่เป็นปัจจัย ในเรื่องของน้ำบำรุงพุทธศาสนาที่ประกอบการผู้ครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรม นะครับเพื่อมารักษาบ้าน
สวัสดีค่ะ
<laughs>
อันนี้ ล่อล่อใส่ <laughs> ล่อล่อรับบาตรผ่านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าเลย นี่พอฮะอ๋อพอปรอ ค่ะ บริเวณข้างๆก็จะเป็นต้นไผ่ค่ะร่มรื่นนะคะ หันก็จะเป็นหนองน้ำนะคะหนองสาน้ำเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ อืม อนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles>
ความกับมันของแท้มันต้องถือ มันหลายตัว ย่ามไหนก็บ่ถือถือเลยว่าของปลอมมาขาย ของมันต้องหาตัว ถือมันบ่สองตัวสามตัวถือมันบ่ เออความเด้อ มันหลายหลาย
ค่ะ
หลายตัวหลายได้บ่ นี่บอกการตัวถือกล่อง
เจ้าสิมายิ้มนี่นี่บ่ปุ๋ยเพิ่นสิฮอดก่อนเจ้า
เพิ่นมาฮอดฮอดค่ะ แม่นค่ะ
ต้องเป็นก่อนใหญ่ๆขึ้นไปยาย
ใส่บาตร ถอดไปไว้ข้างหลัง ยืนยืนออกมาทางหน้ามายืนอยู่นี่ก็ได้
คนสวยค่ะ
ป้า
สวัสดีค่ะแม่บอกสวัสดีค่ะ จะไปหาน้องกิมมันอยู่ผู้เดียว
<laughs>
ย่านย่านที่หลอก พยายามที่หลอกแล้วเสือ
โอ้ยบ่อยาก คุณครูสวยสวย
เจ้านั่นเบอร์เอ็มจะเจ้าสิใส่ได้บ่แต่ว่าหวังของเจ้าใส่ได้
ไผสิใส่ได้เบอร์ M
มือกล่องกับพระอาจารย์สุดยอดกัน ค่ะ
อย่าหลุดหลุดกันนี้
ดีค่ะ ดีค่ะอุ้ยนักเรียนมีแต่คนน่ารักน่ารักเนี่ยเนาะ สวัสดีค่ะ ว้าว
ดีเด้หามไทยหัวล้าน
ค่ะ
เป็นอย่างที่เป็นอย่างเป็นอุ้ยฟ้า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 